หยังล่ะ
ผัวข้าน้อยมีเมียน้อย
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
มาหาหลวงพ่อ เฮ็ดจั่งใดสิได้ผัวคืน
ผัวเสียสิให้พระบ่ไปนำ
ติโตนแน่หลวงพ่อ ลูกนำกันสองคน
ลูกก็สิเป็นหยังล่ะ เรื่องของสูตั๋ว
ติโตนแน่หลวงพ่อ แต่กี้แต่ก่อนก็บ่เป็นดอก
เอา ให้พระเบิ่งแล้วเด้อบัด
แต่ผัดไปก็ ผอ. นี่ล่ะได้เป็น
เป็นหยังล่ะ
มีเมียน้อย
เมียน้อยจักปี
18
เจ้าของจักปี
38
เจ้าของก็เปิดโอกาสให้ผัวในตี้แล้ว ธรรมชาติของผู้ชายมันก็จั่งซั้น
ก็หลวงพ่อเข้าข้างกันดี ตรงหลวงพ่อเป็นผู้ชาย
เอา กูก็เว้าความจริง คันว่าซั่นปล่อยเลยติล่ะ ผัวเฮ็ดหยังล่ะ
ผัวเป็นครูนำกัน คนละโรงเรียน
แล้วเมียน้อยเป็นหยังล่ะ
พนักงานเสิร์ฟ
กลับแต่ละมื้อจักทุ่ม
5 ทุ่มครึ่ง 6 ทุ่ม
เมาเป็นจั่งใดล่ะ เมาคู่มื้อ
เมาคู่มื้อ
ผัวกลับมาว่าจั่งใดล่ะ
ข้าน้อยก็ด่าเลยแล้ว
ด่าว่าจั่งใด
ไปเมาตายไสมาบักพากมึง ก็ว่าซั่น
นางเคยเห็นบ่ พนักงานต้อนรับที่ห้องอาหารเขาว่าอย่างไร ต้องดูเขาดูเราในตัว
ข้าน้อยบ่ได้สังเกต
เฮ้ย เป็นหดครูบ่จักสังเกต เข้าไปปั๊บนี่แผนกต้อนรับเขาว่าอย่างไร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาขาต้องการอะไร อาหารอะไรดีคะ เขาลูบแข้งลูบขา
ผัวมึงก็สิ อ๋อ อะไรก็ได้ที่อร่อยที่สุด อ๋อ มาเลย เขาเว้าม่วนมาฮอดบ้าน
ไปเมาตายไสมาบักพาก
ม่วนอยู่บ่ล่ะมึงวะ
ก็บ่ม่วนแล้วมันจะฮ้าย
ได้ก็อดเอาซะตั๋ว อยากได้ผัวคืนมึงก็ต้องใจเย็นซะตั๋ว คนโบราณเขาให้เก็บดอกไม้ขอขมาผัวทุกวันพระ มึงเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ซั่วปานนี้สิบ่เก็บเด้อ สิตีทำคักๆ ล่ะบ่สบาย
ก็เป็นตาเขาป๋ามึงอยู่เด้ออีอัน อาตมาก็เลยคิดในใจ โอ้ย เป็นตาเขาป๋าพะโล แม่นกูก็บ่อยู่ดอก แหล่กะแหล่ หัวกะหยอง แต่งโตก็บ่คือบ้านคือเมืองเขา